สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงชื่อกลางในเว็บชัยชนะนะคะ ที่เป็นข้อมูลในช่องอาชื่อจริง ก่อนช่องที่เป็นกรอกนามสกุลนะคะ เราต้องกรอกไหมแล้วต้องกรอกอะไร ถ้าไม่กรอกเนี่ยจะได้หรือเปล่า ค่ะสำหรับชื่อกลางถ้าเราไม่มีชื่อกลางเนี่ยไม่ต้องกรอกนะคะ ข้อมูลใดๆทั้งนั้นเลยในช่องนี้ ให้กรอกเฉพาะข้อมูลตามบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน กรอกชื่อนามสกุลจริง เลขที่บัตรประชาชนด้านหน้า กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้านหลังที่มีตัวภาษาอังกฤษสองตัวอยู่ด้านหน้าและตามด้วยตัวเลข และก็อย่าลืมนะคะ เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วน กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมแล้วก็ตรวจสอบเพื่อไม่ให้ผิดพลาดหรือตกหล่น ในกรณีที่ลงกรอกรหัส โอ ที พี แล้ว เครื่องกำลังตรวจสอบนะคะ ยังไม่สำเร็จ มันหมุนอยู่ เราไม่มั่นใจว่าคือรอนานแล้วยังไม่ลงไม่สำเร็จ เราสามารถที่จะปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ออกจากหน้าจอ แล้วเข้าอีกเครื่องใหม่ หรือว่าจะลองสมัครใหม่อีกครั้งก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา การลงทะเบียนก็สำเร็จรอตรวจสอบสิทธิ์ในคลิป ดังในคลิปได้เลยนะคะ อ่าสำหรับในคลิปนี้นะคะ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แชร์